ก็สวัสดีครับท่านผู้ชมครับคลิปนี้นะครับผมจะพามาดูแนวทางในการสร้างความร่มรื่นนะครับ แนวทางในการคลายความร้อนให้กับบ้านนะครับ ตัวนี้จะเป็นปั๊มน้ำพุที่ผมสั่งมาจาก Lazada นะครับ นี่ครับลักษณะการทำงานก็คือว่า ความเบาความแรงของน้ำนะครับ จะขึ้นอยู่กับแสงแดดนะครับ ก็คือถ้าเกิดมีแสงนะครับ ก็ชาร์จเข้าแผ่นโซลาร์เซลล์แล้วก็ทำให้ ปั๊มน้ำพุของเราทำงานนะครับ ถ้าเกิดแสงเบาปั๊มก็จะทำงานเบานะครับ ถ้าเกิดแสงแรงก็ ปั๊มก็จะทำงานแรงนะครับ ซึ่งในกล่องนะครับก็จะแถมหัวมาให้ประมาณ 4-5 หัวนะครับ แต่ละหัวก็จะประมาณนี้นะครับ เราก็สามารถถอดเปลี่ยนได้เลยนะครับ ส่วนตัวปั๊มเองนะครับ ก็จะเป็นลักษณะประมาณนี้นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นที่ดูดนะครับ ก็เป็นปั๊ม ประมาณนี้นะครับ สายก็จะยาวประมาณ 2 เมตรนะครับ ประมาณนี้นะครับ ตัวนี้ก็เป็นแผงโซลาร์เซลล์ครับ ความกว้างก็ประมาณสัก 4-5 นิ้วประมาณนี้นะครับ ถ้าเกิดใครสนใจอยากจะลองก็ ลองสั่งมาดูได้นะครับ คลิปนี้ก็เป็นเพียงแค่แนวทางนะครับ สำหรับใครที่ชอบคลิปนะครับประมาณนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามให้ด้วยนะครับ ไว้มีสาระความรู้ใหม่ๆผมก็จะมา เล่าสู่ฟังอีกครั้งนะครับ เสียงเครื่องบินก็ดังดีๆนะครับ วันนี้ครึ้มนะครับ แต่ก็ถือว่าโอเคนะครับ ความสูงของน้ำพุก็ประมาณฟุตหนึ่ง ก็ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ